สวัสดีครับทุกคนครับผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มารายงานผลไทยลีกให้ได้ติดตามกันโอเคคู่ใหญ่ก็แข่งกันไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าหลายสโมสรต้องเตรียมทีมเดินทางล่วงหน้าไปเล่นสโมสรชิงแชมป์เอเชียทั้ง ACL Elite อย่างบุรีรัมย์และก็อีก3สโมสรที่ต้องเล่นใน ACL 2 ฉะนั้นความน่าสนใจในคลิปนี้มันก็อาจจะน้อยลงก็ฝากทุกคนช่วยติดตามด้วยนะครับไม่ใช่ดูเฉพาะตอนที่มันมีข่าวดีๆก็ถือว่าฟังแล้วช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยสาธุคู่แรกไปกันไวๆเลยนะครับโคราชสวัสดิ์แคทนครราชสีมาเปิดบ้านสนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาซึ่งตอนนี้อยู่รองบ๊วยนะครับไม่ชนะมา 9 เกมติดแล้วสถานการณ์คล้ายๆกับเมืองทองเลยเพียงแต่ว่าแต้มบุญน้อยกว่าแล้วก็แพ้มา 5 เกมติดในลีกด้วยฉะนั้นการเล่นในแมตช์นี้เจอกับอยุธยาอันดับ 11 ที่ 4 เกมหลังก็แพ้ไป 3 นัดจะว่าไปก็เป็นช่วงขาลงทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างหาจุดเปลี่ยนได้แฟนบอลก็ 2,393 คนยอดคนดูตกไปเยอะเลยนะครับจากฟอร์มในช่วงหลังที่ผลงานของสวัสดิ์แคทไม่ดีโคระอิสระศรีทโรก็เลือกจะอัดแนวรับแน่นไว้ก่อนครับส่วนแดนหน้าฝากความหวังไปที่ฮิโรทากะมิตะบรันดาวและก็ชิสนุพงษ์พิมพ์สังขณะที่โค้ชกัสของอยุธยาเลือกเก็บเดียโก้คาริโอกาเป็นสำรองแล้วก็ใช้สามประสานอย่างจักริดลาภตระกูลเปาโลคอนราโดและไคเก้เลเมสสุดท้ายคู่นี้ผมมองว่าประตูขึ้นนำอยู่ที่ใครก่อนมีโอกาสปิดเกมได้และสุดท้ายเป็นทีมเยือนครับที่เอาชนะไป 1-0 จากลูกโขกของฮาวลฮยอนซูกองหลังชาวเกาหลีใต้และก็เป็นประตูที่ 3 ที่เขาทำได้ในซีซั่นนี้มาจากลูกหัวทั้งหมดเลยส่วนโคราชแพ้ 6 นัดติดครับนี่คือสถิติที่แย่สุดตลอดกาลของสโมสรแถมผลงานในบ้านอันนี้คือคำถามตัวโตเลยว่ายังไม่ชนะใครต่อไปมันเป็นไปได้ยังไงทั้งที่จริงๆหลายยุคหลายสมัยพวกเขาเก็บแต้มจากการเล่นที่สนามแห่งนี้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็มีส่วนในการลุ้นหนีตกชั้นมาตลอดส่วนทีมเยือนก็คล้ายๆกันครับเก่งในการมาเล่นนอกบ้านแต่ว่าในบ้านก็ยังไม่ชนะใครเหมือนกันเลยอาจจะกลายเป็น2ทีมที่เข้าอกเข้าใจกันเพียงแค่อยุธยาชิงความได้เปรียบไปแล้วในยกแรกถ้าเกิดต้องไปสู้กันในท้ายซีซั่นสำหรับการหนีตกชั้นถึงแม้ว่า Head to Head จะไม่ได้ถูกนับแล้วแต่เชื่อว่าการเจอกันโดยตรงก็ยังมีผลอยู่ดีเพราะถ้าเกิดฟอร์มไม่คงเส้นคงวาคุณจะหวังไปเก็บแต้มกับทีมที่ใหญ่กว่ามันก็ยากหลังจบเกมโค้ชหรั่งก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่ามันเป็นเกมที่น่าผิดหวังมีหลายจังหวะที่น่าจะตีเสมอและก็น่าจะขึ้นนำแต่มันทำไม่ได้แล้วก็มาเสียจากลูกตั้งเตะซึ่งเป็นลูกที่ 8 เอาจริงมีสถิติหมดนะครับพยายามจะแก้ไขแต่มันก็ยังเกิดขึ้นพลาดซ้ำๆเดิมๆตอนนี้ก็ต้องมองเกมต่อไปซึ่งถามว่าทำได้ดีไหมในมุมมองเขาเชื่อว่านักฟุตบอลยังสู้แล้วก็เล่นไม่ได้แย่แต่มันยังไม่ดีพอและเชื่อว่าหลายคนยังทำได้ดีกว่านี้ที่ผ่านมาก็มีความกดดันสะสมมาตลอดที่ต้องการเอาชนะแต่ว่าศักยภาพของตัวผู้เล่นพอไม่ได้อย่างที่หวังแดนกลางก็ต้องเปลี่ยนบ่อยทำให้ฟุตบอลตามหลังแล้วต้องไปเร่งพอเร่งก็ต้องใช้กองหลังเติมก็จะมีช่องว่างฟุตบอลโดนนำมันก็เล่นตามที่ซ้อมไม่ได้นะครับบางครั้งก็ต้องเล่นตามสถานการณ์และต้องพยายามควบคุมอารมณ์ซึ่งมันก็ไม่ดีกับสโมสรต้องขอโทษผู้บริหารที่ไว้ใจแต่ไม่คิดว่าแต้มจะน้อยขนาดนี้นักเตะก็ทำได้ดีในเกมใหญ่แต่จบเกมมันไม่มีคะแนนไม่ชนะแล้วแพ้ต่อเนื่องส่งผลต่อจิตใจก็ต้องพยายามปลุกเร้าให้ลืมแก้ไขแล้วก็โฟกัสในเกมหน้าคือหลายคนเนี่ยไม่ได้เล่นมานานแต่การซ้อมก็ทำได้ดีมีบางคนป่วยที่จะกลับมาอย่างเดนิสก็เจ็บเท้าไป3วัน กลับมาแมตช์นี้ก็ยังคงทุ่มเทมีคนไม่สบายหลายคนแต่ทุกคนก็อยากจะช่วยทีมก็แน่นอนวัดจากการฝึกซ้อมอยู่แล้วใครซ้อมดีก็อยากให้เล่นและหวังว่าจะเจอจุดเปลี่ยนในเกมต่อไปถ้าเกิดมองในวิธีการหรือว่าภาพที่เราเห็นกันจากการถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับเอาจริงเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนที่ผมได้เจออีกสถานการณ์หนึ่งเหมือนกันเพราะว่าถ้าใครจำได้เนี่ยต้นซีซั่นผมบอกว่าโคราชจะผลงานดีมากจากการที่พวกเขาเนี่ยเงินน้อยก็จริงแต่เขาเก็บตัวฝึกซ้อมก่อนเป็นทีมแรกๆเลยนะครับทั้งการเปิดคัดนักบอลการพยายามเอานักบอลที่เป็นโครงหลักคนไทยเข้ามาเล่นแล้วเดี๋ยวค่อยเติมต่างชาติเน้นความฟิตเข้าว่าแล้วก็เลือกที่จะไม่เล่นเกมรับใช้การ pressing ดักตัดบอลแดนบนสลับกับการยืนคุมโซนแต่พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยออกสตาร์ทมันไม่เคยได้เปรียบคู่ต่อสู้เลยแล้วแก้หน้างานเนี่ยมันก็ไปกันใหญ่โอเคการบาดเจ็บของสุนัขตัวเป้าอันนั้นคือจุดเปลี่ยนแรกที่มันเกิดขึ้นในช่วงต้นซีซั่นแต่พอเลือกจะไม่เติมไม่มีสำรองที่เป็นศูนย์หน้าจริงๆที่จะเก็บบอลเลยกลายเป็นว่าช่วงแรกคะแนนที่ควรจะได้ก็ทิ้งแต้มไปเยอะกับบางเกมกลายเป็นว่าสุดท้ายเปิดก่อนได้เปรียบเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เสมอไปนะครับทำงานหนักเต็มที่ซ้อมเยอะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่าคุณภาพของผู้เล่นก็เป็นจุดสำคัญในบางส่วนที่มันขาดไม่ได้จริงๆแม้ว่าทีมเวิร์กจะเป็นส่วนใหญ่ที่ทีมต้องสร้างสปิริตขึ้นมาแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าตอนนี้โคราชขาดผู้เล่นที่มัน Impact แบบที่เห็นแล้วเนี่ยคู่ต่อสู้มีกลัวมีเกรงไม่ใช่เพียงแค่ฮิโรทากะมิตะที่ผลงานโอเคนะครับแต่เขาเล่นเพื่อทีมฉะนั้นถ้าเกิดเปรียบเป็นห้องเรียนเนี่ยมันต้องมีเด็กเก๋าเด็กเฮี้ยวเพื่อสร้างความต่างให้ห้องอื่นกลัวด้วยตอนนี้อยู่ที่ว่าถ้าวัดใจแล้วโค้ชยังไปต่อก็คงจะเดินหน้าหาผู้เล่นมาเสริมในเลกที่2แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนโค้ชกันอีกเอาจริง timing ตอนนี้ก็ถือว่าทำได้นะครับ9เกมบอลไม่ชนะใครสำหรับไทยลีกเนี่ยถือว่าอดทนเยอะแล้วบางทีม3เกม4เกมเนี่ยก็ไม่รอเอาเป็นว่าตอนนี้ภาพใหญ่ๆที่ผมมองคือเดนิสเนี่ยเป็นตัวที่รอยิงประตูอยู่แล้วในกรอบเขตโทษแต่บางทีมันก็ขาดสถานการณ์พวกเลี้ยงกินตัวแบบ1ต่อ1อันนี้โคราชไม่มีเลยนะครับบรันดาวที่เอาเข้ามาก็ถือว่าน่าผิดหวังดูทรงแล้วเนี่ยใช้เวลาในการปรับตัวค่อนข้างนานแล้วอาจจะไม่ดีพอในลีกสูงสุดคือตอนนี้ที่เห็นภาพก็มีอนุรักษ์มุ่งดีเด็กในวัย23หรือว่าเดนิสดับเบเล่ที่จะเป็นสไตล์อย่างที่ผมบอกแต่ speed ต้นมีเลี้ยงกินตัวได้จังหวะสุดท้ายไม่ชัวร์มันก็จบเหมือนกันไม่ว่าจะทั้งยิงเองหรือว่าจ่ายฉะนั้นฟุตบอลที่ทำมาความแม่นยำมันหดหายมันก็ทำให้ความมั่นใจลดลงและบิตะที่เคยไปง่ายๆเนี่ยณตอนนี้1ต่อ1จริงๆด้วยวัยก็ลำบากแล้วนะครับพอเจอซ้อน2ไม่มีพื้นที่ให้เล่นอาวุธของโคราชก็แทบจะหมดเลยส่วนโอกาสทองที่จะเป็นจุดเปลี่ยนมันมีนะครับแต่โคราชทำไม่ได้ผมเรียกว่าอันนี้มันคือ big chance เลยลูกโหม่งครึ่งแรกที่ชิสุรพงษ์พิมพ์สังโขกไปติดเซฟรวมถึงต้นครึ่งหลังที่เหลือเพียงแค่ประตูจากการคืนหลังพลาดของอยุธยาตัดเสร็จแล้วนะครับแต่ยิงถากออกข้างเสาไปเลยคือถ้าเปลี่ยน2ครั้งเนี้ยเป็นสัก1ลูกเชื่อว่ายังไงก็มีแต้มแน่แต่จะเป็น1หรือ3เท่านั้นเพียงแต่อยุธยาบอลพอเขาขึ้นนำปุ๊บในเกมเยือนสังเกตนะครับช่วงหลังเขาเซฟเหมือนเขารู้จังหวะแล้วว่าเล่นยังไงเพื่อได้ผลการแข่งขันอันนี้ก็ต้องชื่นชมวิธีการที่เขาเตรียมมาเหมือนกันส่วนอนาคตของทางโค้ชระแน่นอนแฟนบอลก็คงไม่อยากให้ทำต่อหรอกครับผลงานแบบนี้ยังไงก็อยากให้ลาออกแต่ว่าการลาออกเนี่ยมันก็มีอยู่2ส่วนที่เราจะชอบพูดกันตลอดนะครับว่าลาออกแล้วคนใหม่เข้ามาทำมันก็คือการเปลี่ยนแปลงให้ทีมมันดีขึ้น หรือว่าการลาออกแล้วทีมไม่ดีขึ้นก็แสดงว่าคุณทิ้งปัญหาไว้หรือปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาใหญ่ที่ทีมเองก็ต้องแก้ไม่ใช่เพียงแค่โค้ชคนเดียวตอนนี้ถ้าจะเปลี่ยนโค้ชนะครับงบประมาณในการทำทีมมันเท่าเดิมก็ยากนะในมุมผมที่คุณจะหาโค้ชต่างชาติเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมฉะนั้นถ้าเกิดดูในประเทศเนี่ยมันก็มองภาพไม่ออกเหมือนกันว่าใครจะมารับงานต่อจากโค้ชละถึงแม้ว่าในความชอบธรรมมันก็สามารถปลดได้จริงๆแต่ถ้าเกิดแฟนบอลจะหาตัวแทนมาได้เนี่ยผมว่ามันโอเคมากนะแต่ผมมันนึกไม่ออกว่าจะเป็นใครที่มารับงานในสภาพนี้เอาจริงให้นึกภาพเนี่ยถ้าเกิดจะเอาเมืองทองจับมาดูชนกันในแง่ของรูปแบบปัญหาผมว่าอาจจะไม่แตกต่างกันเลยด้วยซ้ำดังนั้นในแง่ของการที่ไม่ลาออกบางทีมันก็เหมือนการแสดงความรับผิดชอบในอีกรูปแบบหนึ่งแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราชอบพูดกันว่าคุณต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกแต่สำหรับบริบทของบางทีมผมเชื่อว่ามันไม่จบและสวัสดิ์แคทก็จะเป็นแบบนั้นเพราะตอนนี้ปัญหาของโค้ชหลักถ้าลาออกเนี่ยโคราชไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะเหมือนผมได้ยินมาว่าโค้ชหลักยินดีเลยถ้าเกิดบอร์ดจะปลดจะใช้วิธีการแบบไหนจะให้เขาแสดงสปิริตในการลาออกต่อหน้าสื่อก็ได้เพียงแต่ว่าเหมือนเขาเคลียร์กันแล้วว่าอย่างน้อยเนี่ยเอาสุดทางเลกแรกขั้นต่ำเดี๋ยวเหลือในมืออีก3เกมก็คือบุกไปเยือนอุทัยธานีในวันเสาร์ที่29พฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมนะครับมี2เกมคือเล่นในบ้านเจอกับ BG ปทุมแล้วก็ไปเยือนสุโขทัยส่วนบอลถ้วย FA ครับก็มีเหมือนกันในการบุกไปเยือนปัตตานีก็ตีง่ายๆครับ3นัดหลัง4แต้มไม่รวม FA ครับถ้าทำได้ก็ไปกันต่อ ฝั่งของทีมเยือนอยุธยาผลงานสวนทางกับโคราชอย่างที่ผมบอกนะครับ pre-season แทบจะช้ากว่าทุกทีมนักเตะกว่าจะมากันครบเนี่ยต้องรอเปิดซีซั่นไปแล้วด้วยซ้ำถูกมองว่าจะเป็นเต็งหนึ่งของการตกชั้นจากการเป็นทีมน้องใหม่แล้วก็งบประมาณไม่ได้เยอะแต่กลายเป็นว่าระบบโครงสร้างของโค้ชกัสที่วางเอาไว้กับการเลือกตัวต่างชาติที่เหมาะกับแท็กติกของเขามันผลิดอกออกผลแล้วนะครับกลายเป็นว่าอาวุธเด็ดที่ถูกมองว่าจะเป็นมุกเดิมๆนั่นคือตัวรุกต่างชาติแดนบนตรงนี้ถ้าดูละเอียดมันไม่ได้เหมือนในยุคก่อนๆนะครับที่ทิ้งบอลไปข้างบนแล้วก็ปล่อยให้ต่างชาติช่วยกันทำเล่นตามสไตล์ที่ตัวเองมีให้อิสระไปเลยแต่เขามีพื้นที่มีวิธีการให้แล้วต่างชาติทุกคนเนี่ยเลี้ยงกินตัวได้หมดเลยลูกตั้งเตะก็เล่นได้อันตรายแต่ก็ไม่ใช่ว่าอยุธยาไม่มีปัญหานะครับทุกทีมก็จะมีเรื่องราวของตัวเองอยู่ที่ว่าตอนนี้สปิริตของทีมมันยังเดินต่อไปได้ไหมพอได้ผลการแข่งขันมันก็ต่ออายุไปได้เพราะว่า3เกมหลังอยุธยาสร้างโอกาสในการยิงไป66ครั้งนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ย33ครั้งต่อเกมถือว่าเยอะอย่างนัดเนี้ยสร้างโอกาสได้21ครั้งยิงตรงกรอบน้อยครับ6ครั้งแต่ก็ยังดีพอที่จะเป็นประตูจากนั้นไปดูคู่ของพลังการครับทีมน้องใหม่ที่ยังอยู่ในเรดโซนหรือว่าหนีตกชั้นไม่ชนะในลีกมา5เกมติดแล้วแม้ว่าจะเปลี่ยนโค้ชมาอยู่ในมือของโคกินโกเมสจนถูกจับจ้องว่าอาจจะไม่รอดอีก1คนเหมือนกันกับการโดนปลดนัดนี้ก็เล่นในบ้านเจอระยองทีมอันดับ8ที่ฟอร์มสลับนะครับแพ้ชนะเสมอในช่วงหลังแต่เป้าหมายเขาชัดเจนว่าต้องการเลขตัวเดียวก็คือติดอยู่1ใน9จะว่าไปก็ยังอยู่ในเส้นทางพลังการหรือว่าทัพม้าเหล็กก็ขาดทางเกอร์ซันที่ติดโทษแบนแล้วก็เลือกพักแอนดรอส ทาวเซนเป็นสำรองแดนหน้ามีอาบูบากากามาร่าโมเมดมาร่าแล้วก็อาแลงโอยาซุนเป็นตัวความหวังส่วนประตูเลือกใช้กฤษณะภูมิรินทร์เด็กดาวรุ่งที่ไปฝึกซ้อมฟุตบอลที่เยอรมันนะครับขณะที่โค้ชโบ จักรพันธ์ปั่นปีก็เลือกใช้สเตดิโอจูเนียร์ยืนเป็นกองหน้าพร้อม3ตัวไทยอย่างเมธีสารคำเสกสรรราตรีและอานนท์อมรเลิศศักดิ์ก่อนที่ผลคู่นี้จะจบลงด้วยการแบ่งแต้มเสมอกัน 1-1 ครับโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านนำก่อนโดยอาบูบากากามาร่าแต่โดนเด็กเก่าอย่างจูเนียร์บาติสต้านี่แหละครับมาเป็นสำรองทีเด็ดตีเสมอทำให้พลังการนับตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็นคัวกินโค้ชใหม่ก็กลายเป็นว่ายังไม่ชนะใครในลีกเลยแถมอันดับก็ยังไม่กระเตื้องนะครับวนเวียนกับการหนีตกชั้นต่อไปหลังจบเกมครับคัวกินกุนซือของทัพม้าเหล็กก็ผิดหวังบอกช่วงเบรกในการทำงานเนี่ยโหหนักมากนะครับตอนที่ทีมชาติแข่งเพราะว่ามีเวลาในการปรับทีมแต่พอไม่ได้ตามเป้าหมายก็ต้องมีสมาธิมากขึ้นโอกาสมีมากกว่าครองบอลก็เยอะกว่าแต่ถ้าเกิดว่ามีสมาธิมากกว่านี้ในมุมเขาเกมจะออกมาดีกว่าเขายืนยันว่ารูปแบบการฝึกซ้อมทำได้ตามที่ซ้อมมาหมดนะครับแต่สมาธิเป็นเรื่องพื้นฐานพอไม่นิ่งโอกาสเสียประตูมันมีอยู่แล้วเพราะบอกว่าเสียดายที่ต้องเปลี่ยนกาบาร่าออกในช่วงครึ่งหลังซึ่งคนที่ลงไปเนี่ยก็สร้างความแตกต่างได้แต่มันทดแทนแบบเต็มๆไม่ได้เขาเสียดายมากเพราะว่าการทำงานหนักหวังว่าจะมี3คะแนนกับโอกาสทองหลายครั้งแต่ยังสู้ต่อและพร้อมทำงานหนักต่อไปให้สถานการณ์มันเปลี่ยนสภาพร่างกายของนักบอลคิดว่าดีกว่าที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าทีมตกที่นั่นลำบากแล้วต้องการแต้มเพื่อขยับให้อันดับในตารางคะแนนมันดีขึ้นกว่าเดิมและยังคิดว่ามีเวลาเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้พวกเขาไม่มีโปรแกรมเลยจะขอแก้ไขอีกรอบนึงเอาจริงถ้าเกิดดูรูปเกมก่อนหน้าที่จะโดนระยองตีเสมอพลังการดูดีกว่าชัดๆเลยนะครับแต่พอโค้ชโบจักรพันธ์ปั่นปีโชว์เปลี่ยนตัวลงมามันมีช่วงก่อนตีเสมอ 1-1 อ่ะประมาณสัก10นาทีได้ครับเจ้าบ้านโดนโหมใส่จนเป๋ไปเป๋มาแล้วเราก็เห็นภาพว่าม้านิลมังกรจะมีโอกาสเจียนอยู่เจียนไปในการได้ประตูหลายรอบและก็เชื่อว่าจะได้เพราะความเข้มข้นในการเล่นโดยเฉพาะเกมรับกับเรื่องสมาธิมันเป็นปัญหาของพลังการจริงๆและส่วนใหญ่ก็จะเสียจากลูกแบบนี้ส่วนระยองชัดเจนครับโค้ชโบก็มีตัวเลือกแหละครับที่มั่นใจเพียงพอว่าลงไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนตัวเดิมที่อยู่ทั้งเสกสรรอานนท์หรือว่าเมธีแต่วิธีการที่ใส่ลงไปมันก็มีความสามารถของผู้เล่นที่เราคิดว่าลูกฉาบฉวยหรือความสดในบางช่วงเวลาจะลงไปเปลี่ยนเกมได้เช่นการส่งสมเกียรติคุณมีลงไปก็ชัดว่านี่คือจุดเริ่มต้นในการได้ประตูตีเสมอเอาไปว่าในวันที่เสกสรรเมธีหรือว่าอานนท์อาจจะเล่นไม่ออกสมเกียรติก็รอเวลาได้เช่นเดียวกับจูเนียร์บาติสต้านะครับที่ลงไปแล้วยิงได้เป็นลูกแรกที่รอคอยแม้ว่าจะคาดหวังไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่กองหน้าจอมถล่มประตูแต่เชื่อว่าลูกที่ทำให้ทีมได้แต้มใหญ่กลับมาก็ถือว่ายังอยู่ในเส้นทางที่ระยองไม่ได้หวังสูงนะครับเลขตัวเดียวกับอันดับ9เชื่อว่านักบอลจะเล่นแบบไม่กดดันแต่ก็ไม่ใช่สังกะตายแบบไม่มีเป้าหมายเพราะทุกเกมมันก็คือโบนัสถ้ายิงชนะเหลือตรงๆกลับไปเก็บเกมในบ้านในช่วงที่เหลือยังไงพวกเขาก็มองถึงการรอดตกชั้นได้เลยในซีซั่นนี้และนอกจากจิ๊กซอว์อย่างสมเกียรติคุณมีก็นั่นแหละครับสารัชสนธิสวัสดิ์มันมีคำถามอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ก่อนจะเอาเข้ามา ผมเชื่อว่าบอร์ดบริหารของระยองก็คิดว่าโหจะไหวเหรอแต่โค้ชอ่ะเขาก็รู้วิธีการที่จะทำไงให้นักฟุตบอลเนี่ยมีความกระหายอยากจะพิสูจน์ตัวเองเพราะว่าเด็กอย่างแจ๊บเนี่ยเอาจริงๆฝีเท้าเขาไม่ได้แย่นะครับถ้าดูตอนเยาวชนเพียงแต่วินัยการปล่อยเนื้อปล่อยตัวมันเป็นเรื่องนอกสนามที่ต้องคุยถ้าเขาไม่อยากกลับไปลำบากเหมือนจุดเดิมก็ต้องทำให้เห็นเหมือนตอนนี้แล้วก็ที่ดีแบบไม่น่าเชื่อคือกองหลังอย่างเวลโก้นะครับลองไปดูก็ได้ตั้งแต่ BG เชียงรายนครปฐมจนมาถึงระยองผมแทบไม่เห็นภาพเลยว่าเขาจะเล่นลีกสูงสุดได้เพราะได้โอกาสก่อนหน้านี้มาแล้วเคยยืนตัวหลักให้กับเชียงรายอยู่พักหนึ่งมาเล่นกับนครปฐมก็ไม่ได้โดดเด่นแต่พอมาระยองเหมือนกับของมันต้องเอามาใช้ครับแล้วเขาก็พยายามจะปรับแต่งแก้ลดจุดอ่อนของเวลโก้และเอาจุดเด่นเรื่องการเข้าปะทะการแย่งบอลในรูปแบบที่นักเตะรายนี้ถนัดแล้วก็ทำให้สกัดบอลในพื้นที่อันตรายไปถึง15ครั้งนะครับเฉพาะตัวเลขของเขาคนเดียวผมถึงบอกว่ามันเป็นแต้มใหญ่ถึงแม้ว่าเกรดของทีมพลังการอาจจะมองว่าไม่ได้หนีระยองแต่ถ้าเกิดเกมรับไม่นิ่งโอกาสที่จะตีเสมอแล้วมีแต้มมันก็คงไม่เกิดขึ้นแน่นอนส่วนประเด็นเกมนี้ครับระยองโดนเหลืองไป5ใบจะโดนปรับเงินด้วย 30,000 บาทส่วนพลังการจะโดนปรับเงินเหมือนกันกับการทำให้คิกออฟช้านะครับจากกรณีเรื่องของชุดซับในที่กฎล่าสุดก็ระบุเอาไว้นะครับคือนักกีฬาต้องรับผิดชอบตัวเองและการเปลี่ยนชุดของกามาร่าก็น่าจะทำให้ทีมโดนปรับเงินส่วนนี้แน่นอนขยับไปดูเกมที่ทะเลหลวงครับแฟนบอล 2,463 คนสุโขทัยอันดับ 9 2 เกมก่อนจะเบรกทีมชาติไม่ชนะเลยนะครับมาเปิดบ้านเจอชลบุรีอันดับ 10 ที่ 3 เกมหลังชนะไป 2 เกมจากผลงานของโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลโดยล่าสุดเนี่ยก็คือการชนะบุรีรัมย์นะครับในช่วงก่อนจะหยุดให้กับโปรแกรมทีมชาติทั้งที่เหลือผู้เล่น 10 คนโดยค้างคาวไฟเจ้าถิ่นเลือกใช้3ประสานแดนหน้าเป็นจอร์นบาโจศิโรจน์ฉัตรทองและก็มันแต่ซินโยส่วนชลบุรีประเดิมโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคไม่มีเลสลี่ที่ติดโทษแบนจากเกมกับบุรีรัมย์รวมถึงเคเว่นที่เจ็บแดนหน้านะครับใช้4ตัวเลือกมีเกรกคูล่าโจทานโบลิงกิอูเคอร์ฟาลิงเกนและก็ชันรงค์พรหมศรีแก้วสุดท้ายเป็นสุโขทัยเชือดไป 2-1 นะครับโดยนำก่อนจากลูกโหม่งของจอห์นบาโจตัวนี้แสบมากนะครับตัวเล็กแต่ว่าหาจังหวะในการสอดเข้าไปทำประตูด้วยลูกหัวดีมากแล้วก็ลูกยิงไกลของโฮมิลขณะที่ชลบุรีตีไข่แตกเป็นลูกตีเสมอจากเกรกคูล่าก็ทำให้สุโขทัยชนะชลบุรีที่สนามทะเลหลวงในลีกได้3นัดติดต่อกันแล้วหลังจบเกมโค้ชอ้นได้พูดนะครับบอกว่าเขาผิดหวังก็คาดหวังมาแล้วแหละว่าอยากจะมีส่วนร่วมให้ทีมมันดีขึ้นก็ยอมรับว่าครึ่งแรกอาจจะเป็นการเตรียมตัวที่ไม่ดีนักบอลพยายามแต่มันก็ดูเหนื่อยๆไปหน่อยครึ่งหลังพอเปลี่ยนตัวสู้สนุกขึ้นแต่ครึ่งแรกพอโดนไปแล้วแล้วมาโดนซ้ำอีกก็ต้องเน้นเรื่องของหัวจิตหัวใจพยายามจะตีเสมอแต่มันก็ไม่ถูกใจต้องขอโทษนะครับที่เกมแรกเนี่ยคาดหวังผลงานเหมือนกันเหมือนที่แฟนบอลต้องการและจะพยายามกลับไปทำการบ้านรู้จักกับนักเตะให้ดีกว่านี้และดีที่สุดจะพยายามทำให้ทีมดีขึ้นแน่นอนนัดต่อไปเจอกับระยองก็คงต้องเตรียมตัว และก็ได้เห็นอะไรเยอะก่อนที่จะมาแข่งกับสุโขทัย2วันว่าใครควรได้เล่นสมควรเปลี่ยนใครเล่นและพยายามปรับนักบอลก็ยอมรับว่ามันจะมีเวลาในการทำแต่มาแล้วก็อยากทำให้ทีมต่อเนื่องหรือเปลี่ยนวิธีการในแบบของตัวเองให้มันเร็วที่สุดเพราะว่าจุดเปลี่ยนมันก็น่าจะเป็นเรื่องของการออกสตาร์ทที่มันดูเชื่องช้านั่นแหละครับความกระหายหรือว่าการวิ่งเข้าใส่บอลมันไม่เหมือนตอนที่โค้ชเฮงทำไว้ในแมตช์กับบุรีรัมย์นะครับหยุดไปปุ๊บเนี่ยโอ้มีผลนะชลบุรีเพราะว่าโมเมนตัมตอนนั้นกำลังมั่นใจเลยถ้าแข่งต่อเนี่ยผมว่านัดเนี้ยเจอสุโขทัยภาพมันจะไม่ออกมาในรูปแบบที่ครึ่งแรกเกมมันดูเล่นกันไปแบบเรื่อยๆทำฟาวล์เกมหยุดครองบอลเพื่อรอให้คู่ต่อสู้พลาดคราวนี้มันก็เลยโดนแซวนะครับว่าเก่งกับบุรีรัมย์จริงๆฉะนั้นนี่คือหนึ่งข้อที่โค้ชต้องเข้ามาเติมเต็มเพราะว่าเกมลีกเนี่ยคุณจะกระหายในแมตช์ที่เป็นเกมใหญ่อย่างเดียวไม่ได้ทุกนัดมันก็มีความสำคัญการสะสมแต้มไปถึงเป้าหมายนั่นคือสิ่งที่ชลบุรีต้องการกับการรอดตกชั้นแบบไม่ต้องมาลุ้นในฤดูกาลแรกที่กลับขึ้นมาส่วนการครองบอลทำได้ดีกว่านะครับแต่มันสร้างโอกาสแบบจะๆไม่ได้เลยสุโขทัยสวนแล้วดูดีซึ่งก็เป็นสิ่งที่เขาเตรียมมาอยู่แล้วส่วนลูกเสียประตูสมาธิล้วนๆนะครับตามประกบตัวเดินแบบไม่สุดตอนแรกคนไปตั้งเป้าบอกว่าโบลิงกีเนี่ยปิดมาเตซินโยไม่ดีแต่ลูกแบบนี้นะครับด้านข้างมันก็ยืนประคองระยะแบบนี้แหละแต่จะถอยมากกว่านี้ก็ไม่ได้ซึ่งโบลิงกีเนี่ยพยายามจะขยับเพื่อรอจังหวะในการบังแล้วลูกเปิดของมาเตซินโยเนี่ยมันเป็นการเปิดเข้าจุดอยู่แล้วถ้ามีตัวตามมาสุดไม่ให้บาโจได้อยู่ข้างหน้าขณะที่มุมหนึ่งคือ1-1ของโบลิงกิกับมาเตซินโยเนี่ยคือมาเตซินโยเป็นนักบอลที่มีทักษะดีฉะนั้นมันอาจต้องจับซ้อนเป็น 2-1 ในจังหวะที่จะเปิดเข้าไปผมเชื่อว่าโค้ชอ้นก็เห็นอยู่แล้วแหละเดี๋ยวมันก็ต้องกระชับพื้นที่ให้มากขึ้นในการเจอทีมพวกนี้แต่ผมจะมองว่ามันคือปลายเหตุชัดเจนเลยว่าฮอกเก้ฟิลิเป้เนี่ยยืนเหม่อแล้วก็เสียทรงกองหลังเลยนะครับเอาจริงบาโจเนี่ยเล่นงานแนวรับที่ไม่โฟกัสกับเกมเสียผู้เสียคนมาหลายรายแล้วส่วนลูกตีเสมอมันก็พอจะมีวิธีการในแนวทางที่ชลบุรีก็ทำได้อย่างบอลยาวนั่นแหละครับวางไปให้กับทางโบลิงกิซึ่งบอลยาวจากแดนหลังก็มาจากฮอเก้โบลิงกิก็โหม่งตั้งแล้วเกรคูล่าพักแล้วก็ยิงจังหวะที่2จะว่าไปคิดเร็วทำเร็วชลบุรีก็ทำได้ก็แค่ปรับมาให้มันเล่นแบบนี้จนเคยตัวไม่ต้องไปแต่งตัวเยอะก็ต้องดูนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าในแมตช์ต่อๆไปขณะที่ฝั่งของเจ้าบ้านโอ้ game plan ชัดเจนนะครับพอยิงขึ้นนำเร็วตามสไตล์เลยครับรอจังหวะในการสวนเพราะพวกเขาเนี่ยสวนเป็นธรรมชาติอยู่แล้วมันคือ DNA ของทีมบาโจเก็บบอลได้เกือบตลอดหลายทีมโดนสุโขทัยแบบนี้ทั้งนั้นนะครับไปกังวลในพื้นที่หลังลายเกมรับจากบาโจก็ยังมีตัวเล่นหน้าลายดีๆลูกยิงไกลของโฮมิลก็ชัดเจนว่าสวยมากนะครับประตูขึ้นนำ 2-1 นี่คือดีลแห่งฤดูกาลอีกหนึ่งคนถ้าใครมองว่าเฟดดี้อัลวาเรสเคยดีกับ BG สุโขทัยนี่แหละครับมีกองกลางคนนี้เข้าประกวดก็ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมีมาทิอุสฟอร์นาซารีที่สุโขทัยได้มาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรไฟล์ที่เป็นนักเตะเกรดลีกล่างของบราซิล กลายเป็นว่าเอามาโหเกมรับโดดเด่นนัดเนี้ยโดน4ครั้งชนะ4ปะทะ2ก็ชนะหมดแล้วตัดบอลได้อีก5ครั้งเคลียร์บอลได้อีก5ครั้งผมบอกเลยนะครับว่าตัวเนี้ยสุโขทัยอ่ะขาดไม่ได้และที่สำคัญระวังทีมอื่นสอยด้วยเพราะเป็นกองกลางผมว่าถ้าสไตล์ฟุตบอลนอกก็อ่ะเก๋าๆหน่อยก็พวกคาเซมิโร่นะครับคืออาจจะพละกำลังดูดีกว่าแต่ว่าจังหวะจากโคนเนี่ยมันเป็นกองกลางที่มันไม่ได้เล่นแค่บอลสั้นอย่างเดียวมันมีการเสี่ยงเล่นลูกบอลยาวแล้วพลาดไหมเนี่ยก็มีแต่แน่นอนครับการเล่นกล้าเสี่ยงแล้วมีความผิดพลาดมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ทีมได้โอกาสจากบอลรุกของเขาด้วยไม่ใช่จ็อบเพียงแค่เกมรับอย่างเดียวตอนนี้ภาพชัดเลยว่าถ้าจะเปลี่ยนกองหน้าอีเลียสกับกิลโดเนี่ยแหละครับคนใดคนหนึ่งโดนแน่และจะไปทางกิลโดด้วยเพราะว่าผลงานที่เอามาถูกคาดหวังว่าต้องมาจบสกอร์คือมีหน้าที่รอหม่งครับจากการครอสเข้าไปหาจังหวะเปิดของปีกถ้าทำไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยน เมื่อวานหนึ่งคู่ก็มันนะครับคู่นี้ลำพูนทีมอันดับสุดท้ายที่ไม่ชนะในลีกมา7เกมติดแล้วนะครับได้กลับไปเล่นในบ้านเจอกับอุทัยธานีที่2เกมหลังชนะรวดโอ้ผลงานสวนทางเลยแฟนบอล 1,551 คนก็ถือว่ายอดผู้ชมตกลงไปเยอะเหมือนกันจากฟอร์มที่ไม่ค่อยดีโดยโค้ชปอนจงสฤษดิ์วุฒิช่วยก็เลือกใส่ชื่อของอนันต์ยอดสังวานเป็นเพียงแค่สำรองหลังจากเจ็บในช่วงก่อนเบรกทีมชาติต้องถอนตัวกับทัพช้างศึกไปแต่เกมรุกยังมีมองมองลวินไพเนลเอลลาป้าเป็นหน้าเป้าแล้วก็โมเมดออสมัน playmaker ที่ขาดไม่ได้ขณะที่มีลอสยอกซิกนะครับวางบูโดไบโยเป็นหน้าเป้าและมีเบนเดวิสกับโมอีซ่าเป็นตัว support คู่นี้ในช่วงครึ่งหลังมาหมดเลยครับทั้งประตูแล้วก็การเปิดแลกกันจบที่ 2-2 อุทัยนำก่อน2ครั้งเลยจากโมอีซ่าแล้วก็เบนเดวิสซึ่งลูกโมอีซ่าเนี่ยดูเสียง่ายไปแต่ลูกยิงไกลของเบนเดวิสต้องให้ขณะที่เจ้าถิ่นก็ตีเสมอจากอัครพงษ์พุ่มวิเศษนะครับฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุ30ปีและจุดโทษของวิลเลนโมต้าทำให้การเจอกันของ2ทีมนี้ยิงได้ตลอดนะครับไม่มีนัดไหนไม่มีประตูแต่ลำพูนก็ยังไม่ชนะ8เกมติดต่อกันแล้วจะวิเคราะห์เกมกันยังไงอ้าวพูดถึงเรื่องของการตัดสินก่อนละกันหลายคนมีจุดสงสัยแล้วครับช่วงท้ายเกมจากจุดโทษที่อุทัยเสียและก็ไม่ได้คือต้องไล่จังหวะแรกก่อนผมลองจินตนาการว่าเป็นผู้ตัดสินดูแล้วกันนะครับให้มันเห็นภาพมุมมองลูกแรกเนี่ยผมว่ามันให้เป็นจุดโทษได้คือฟีลลิ่งแรกผมก็คิดเหมือนคุณวิวัฒน์จำปาอ่อนแหละครับว่าสุรัตน์เนี่ยพยายามจะพาบอลลากขาไปให้ชนแล้วก็ล้มอันนี้เป็นหน้าที่ของฝ่ายรุกและถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นที่มี skill ในการที่จะมุดใส่คู่ต่อสู้เนี่ยยังไงคุณพุ่งนะครับ2-1เลี้ยงแหวกชนไว้ก่อนเดี๋ยวถูไถค่อยว่ากันซึ่งคุณวิวัฒน์เนี่ยก็นิ่งนะครับอาจจะเห็นว่ามีการปะทะแล้วแต่เดี๋ยวมี VAR ช่วยเช็คซึ่ง VAR ก็ส่งสัญญาณมาพอไปดูมันก็ชัดเจนว่าการพุ่งเข้าไปของสุรัตน์เนี่ยอันเนี้ยคือต้องการจะให้อีกฝั่งทำฟาวล์ซึ่งขาของมาเซโลยาโลขาซ้ายเนี่ยยังไงเขาปล่อยไม่ได้เพราะถ้าเกิดเขาไม่เกร็งขาซ้ายทิ้งไว้เนี่ยสุรัตน์จะทะลุเข้าไปแน่นอนแล้วจากภาพเนี่ยชัดนะครับว่ามีการเกร็งเพื่อมีส่วนในการขัดขวางไม่ให้สุรัตน์ได้ไป ลูกนี้ก็ถือว่าตัดสินได้ถูกต้องขณะที่จุดโทษซึ่งอุทัยโดนปฏิเสธทั้งที่บอลโดนมือของอาลีซิโซโก้อย่างชัดเจนตรงนี้ผมก็จะพยายามมองให้มันออกหลายๆแบบนะครับแต่ว่าตอนนี้มันมีอยู่2มุมก็คือแขนของอาลีซิโซโก้เนี่ยพยายามกางไว้เพื่อจะขัดขวางไม่ให้บูโดไบโยเนี่ยได้เล่นลูกถนัดเอาจริงตรงนี้มันเสี่ยงตั้งแต่การกางแขนไปของอาลีซิโซโก้แล้วนะครับเพราะว่าแขนมันดูไม่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วกับจังหวะการหม่งแน่นอนช่วงแรกเนี่ยมันเหมือนกางเพื่อพยุงตัวแต่ลองดูดีนะครับมันจะมีจังหวะเล็กๆที่เหมือนแช่แขนทิ้งไว้กลางอากาศคือมันเก็บแขนได้เร็วกว่านี้ซึ่งถ้าเกิดว่าจะเสียจุดโทษก็สามารถให้ได้เพราะว่าบูโน่ไบโยเนี่ยหม่งบอลไปโดนแขนของอาลีจริงๆคือถ้าเกิดจะไม่เป็นจุดโทษนะในมุมมองผมมันมี2ทางคือบูโน่เนี่ย มงไปโดนส่วนอื่นของอาลีที่ไม่ใช่แขนแต่ว่าเราอาจจะมองไม่ทันมันอาจจะไปโดนตรงช่วงหัวไหล่ก่อนแล้วมันก็รูดมาโดนแขนอะไรเงี้ยแต่ว่าลูกเนี้ยถ้าตามภาพมันก็มีโอกาสจะเป็นแขนอยู่แล้วหรือว่าอีกโจทย์หนึ่งก็คือผู้เล่นในทีมเดียวกันมงบอลแล้วไปโดนแขนของอาลีซึ่งอันนี้มันก็ไม่ใช่เพราะว่าจุดปะทะมันก็มีแค่บูโน่กับทางอาลีเท่านั้นไอ้ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับถ้าเกิดไม่มีการฟ้องร้องจากทางอุทัยก็เดี๋ยวค่อยมาทำรายการเป็น Referee Review ก็ได้ให้ความรู้กับคนเพราะผมเองก็อยากฟังคำตอบเหมือนกันแต่เน้นย้ำนะครับว่า Referee Review มันเป็นรายการที่เป็นหน้าเป็นตาของผู้ตัดสินฉะนั้นการพูดคุยต่างๆเนี่ยมันก็ควรจะมีการซาวเสียงจากหลายๆคนด้วยเพราะถ้าเกิดบางเหตุการณ์ไปคิดเองเออเองไอ้บางสิ่งที่มันถูกต้องอยู่แล้วมันก็อาจจะสร้างความเข้าใจผิดให้กับแฟนบอลได้คราวนี้รูปเกมนะครับของคู่นี้ดูครึ่งแรกอุทัยมีแต่ตายกับตายแหละครับกลายเป็นว่าลำพูนกดอยู่หมัดเลยทีมเยือนต่อบอลขึ้นมาไม่ได้แต่ลำพูนไม่คมโอกาส10ครั้งนะครับครึ่งแรกยิงตรงกรอบครั้งเดียวอันนี้คือที่มาที่ทำให้ทีมลำบากในช่วงครึ่งหลังส่วนปัญหาของลำพูนพอทำไม่ได้อุทัยก็มีเวลาในการมองเกมแล้วก็แก้สถานการณ์กลับมาในครึ่งหลังพูดตรงๆครับผมว่าอุทัยดึงมิลอสกลับมาเนี่ยคือครึ่งแรกมันเริ่มต้นได้ไม่ดีตลอดเลยนะไม่ว่าจะเกมกับพลังการ BU เมืองทองรวมถึงนัดนี้แต่ครึ่งหลังเดี๋ยวประคองปุ๊บกลับมาได้ลำพูนต้องโทษตัวเองมากกว่านะครับกับโอกาสที่ผมบอกเลยว่าแม้ว่ายิงได้2ลูกจริงๆแต่ก่อนหน้านั้นนะครับโหมันเยอะมากๆเลยแล้วเสียก็เสียง่ายๆอย่างลูกแรกเนี่ยโมอีซ่ายิงฝาบล็อกเข้าไปลูกก็ไม่ได้แรงส่วนลูก2อันนี้ต้องยอมเพราะว่ายิงแบบหมดสิทธิ์ใครก็รับไม่ได้เอาเป็นว่าคนยิงอย่างเบนจามินเดวิสผมว่าเขาก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะครับว่าลูกมันจะพุ่งแบบสวยสดงดงามขนาดนี้แล้วก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าถึงแม้ว่าตัวของฮัสซันจะมองนักฟุตบอลว่าเอาไปใช้งานด้านข้างได้แต่ธรรมชาติของเบนจามินเดวิสมันก็คือ playmaker หมายเลข10นี่แหละครับอันนี้คือจุดเด่นที่เขามีเพราะว่าเขาเล่นตอนที่ไม่มีบอลเนี่ยสู้คนอื่นไม่ได้ถึงแม้ว่าจะพยายามพัฒนาเกมรับแล้วแต่มันไม่เป็นธรรมชาติแต่ถ้าเกิดบอลอยู่กับเท้าเขาคนอื่นก็สู้ไม่ได้เหมือนกันในเรื่องของการเก็บบอลแล้วเสียบอลยากเลี้ยงกินตัวได้แล้วก็จ่าย killer pass ได้เอาเป็นว่ามันก็คงจะไม่แปลกนะครับถ้าเกิดเบนจามินเดวิสจะไม่ติดทีมชาติในยุคของฮัสซันคือไม่ใช่เขาไม่ดีพอเพียงแต่ว่าถ้าเกิดจะเอานักเตะที่เล่นเกมรับดีตอนที่ไม่มีบอลเบนอาจจะไม่ใช่แบบนั้นแต่ถ้าเกิดเบนจะเป็น choice สำรองเพื่อสร้างความแตกต่างบ้างอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่ทางแอนโทนีฮัสซันอาจจะต้องทำการบ้านแล้วก็เรียนรู้นักเตะกันใหม่แต่ผมเห็นภาพนะครับว่าเบนจามินเดวิสก็พยายามปรับตัวกับเรื่องของเกมรับเยอะเหมือนกัน อ่านว่าผลจาก4เกมนี้นะครับตารางคะแนนเป็นระยองที่แซงประจวบขึ้นมาอยู่ที่7ส่วนสุโขทัยนะครับชนะก็ขึ้นไปอยู่ที่9ตามด้วยอยุธยาและชลบุรีตกมาอยู่ที่11ส่วนโซนแดงนะครับหนีตกชั้นไม่เปลี่ยนมีแค่ลำพูนที่เสมอก็เลยส่งโคราชไปอยู่อันดับสุดท้ายแทนกลางสัปดาห์นี้นะครับยังมีเกมเตะอีกมากมายเลยทั้งในทีมชาติ U17 จะเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกวันนี้แหละครับวันจันทร์นะครับส่วนสโมสรไทยก็เล่น AFC Champions League Elite บุรีรัมย์นะครับทีมเดียวส่วนอีก3ทีมเล่น ACL2 อย่าลืมให้กำลังใจกันมีการถ่ายทอดในช่องทางของไทยรัฐสปอร์ตและก็ BG Sport นะครับเลือกดูกันได้เลยปิดท้ายที่บอลใต้กันหน่อยครับไทยลีก3ในโซนนั้นตอนนี้หลายสโมสรเจอผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับหนักเลยแล้วก็หลายคู่หลายสนามต้องถูกเลื่อนการแข่งขันออกไปผมว่าไทยลีกก็อาจจะต้องเริ่มวางมาตรการต้องทำงานเชิงรุกแล้วนะครับกับการประสานงานกับกรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงฝ่ายต่างๆว่าหลายสโมสรเจอปัญหาแบบนี้จะเอายังไงในแง่ของการจัดการแข่งขันคือไทยลีกเนี่ยผมเข้าใจอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดไว้ก่อนว่าน้ำท่วมมันจะทำให้การเดินทางมันลำบากและส่งผลต่อการวางแผนกับการแข่งขันเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยเข้าใจเลยนะครับว่าระนองที่ต้องไปเยือนนราที่เรนโบว์สเตเดียมพวกเขาต้องลำบากแค่ไหนเสียเวลาครับฝ่าฝนน้ำท่วมขังสโมสรเองเนี่ยก็ประสานไปแล้วว่าจะให้ตัดสินใจยังไงปรากฏว่าไทยลีกก็ต้องทำตามกฎคือต้องให้สโมสรเดินทางไปแข่งก่อนเพราะถ้าเกิดไม่เดินทางไปเนี่ยมันจะผิดกฎแต่สุดท้ายพอไปแล้วมันเห็นกันอยู่ว่ามันแข่งไม่ได้ค่าใช้จ่ายมันก็เกิดไอ้ตรงนี้กลายเป็นทีมต้องรับผิดชอบเองมุมนี้เอาจริงมันคือความไม่เด็ดขาดนะครับถ้ามันคุยกันชัดเจนไปเลยว่ายังไงมันก็เตะไม่ได้เนี่ยเช็คคนในพื้นที่ผมเชื่อว่าเจ้าบ้านเองเขาว่าเข้าใจแล้วตอนนี้พอมาเลื่อนการแข่งขันไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าทีมก็เดินทางกันฟรีแล้วเดี๋ยวโปรแกรมยังมีนะครับลีกคัพอีกนี่ต้องวางแผนนะของภาคใต้เนี่ยร่วมกับสโมสรเลยจะเอาแบบไหนไม่อย่างนั้นค่าใช้จ่ายบานเบิกสโมสรเขารับผิดชอบไม่ไหวแล้วครับแล้วก็ที่น่ากังวลนอกจากฟุตบอลไทยลีกคือซีเกมนะครับจะเริ่มสัปดาห์หน้าแล้วโดยเฉพาะกีฬาหลายชนิดที่จะจัดที่สงขลาก็เป็นการบ้านของการกีฬาแห่งประเทศไทยรวมถึงฝ่ายจัดด้วยว่าเตรียมแผนยังไงเพราะน้ำท่วมของที่ภาคใต้ถ้าบทมันจะมาเนี่ยยังไงมันก็คุมไม่อยู่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายแหละครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ตีภาพเป็นสถานการณ์เลวร้ายไว้ก่อนเวลามันเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยคุณจะรับมือไม่อยู่แล้วสุดท้ายมันก็จะรับผิดชอบกันไม่ไหวอยู่ดีทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามกันด้วยในทุกช่องทางทั้ง YouTube Facebook และก็ TikTok ชื่อเดียวกันนี่แหละครับเจวรปัฐเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ